สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับ teacher นิศาชลนะคะ ต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ของสารอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนรู้ว่าเราควรรับประทานอาหารครบ ห้า หมู่ ได้รับสารอาหาร หก ประเภทเพราะอะไรนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาถัดไปเรามาลับสมองไปพร้อมๆกัน เป็นการทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย จากภาพอาหารชนิดใดให้สารอาหารประเภทโปรตีนเป็นหลัก กอไก่หรือว่าขอไข่คะ นักเรียนตอบไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ข้อที่สอง จากภาพอาหารชนิดใดให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก กอไก่หรือขอไข่คะ ข้อที่สาม จากภาพเกิดจากการขาดวิตามินอะไร จากภาพนี้เลยนะนักเรียน กอไก่ วิตามิน บี หนึ่ง หรือว่าขอไข่ วิตามิน บี สอง ข้อที่สี่ จากภาพ เกิดจากการขาดวิตามินอะไร กอไก่ วิตามินซี ขอไข่ วิตามินอี ข้อที่ห้า จากภาพเกิดจากการขาดแร่ธาตุใด ภาพนี้เลยนะคะ โรคกระดูกพรุน กอไก่ แคลเซียม สัญลักษณ์ธาตุของแคลเซียมนะคะ ก็จะเป็นตัว C ใหญ่ แล้วก็ตามด้วยตัว A เล็กนะคะ หรือว่าขอไข่ เหล็ก สัญลักษณ์ธาตุ F ตัวใหญ่และตามด้วยตัว E เล็กนะคะ ข้อที่หก จากภาพเกิดจากการขาดแร่ธาตุใด ภาพนี้นะคะ กอไก่โซเดียม สัญลักษณ์ธาตุคือ Na ขอไข่ ไอโอดีน สัญลักษณ์ธาตุคือ I ทำเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง จากภาพอาหารชนิดใดให้สารอาหารประเภทโปรตีนเป็นหลัก โปรตีนเป็นหลักนักเรียนจำได้ไหม เนื้อนม ไข่ อันไหนคะ ตอบกอไก่นะนักเรียน เนื้อนมไข่จัดเป็นสารอาหารที่ให้พวกโปรตีนเป็นหลัก ข้อที่สอง จากภาพอาหารชนิดใดให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเป็นหลัก คาร์โบไฮเดรต ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน อันไหนคะ นี่เลย กอไก่ อันนี้เป็นรูปของมันม่วงนะคะนักเรียน ข้อที่สามค่ะ จากภาพเกิดจากการขาดวิตามินอะไรนักเรียน วิตามิน บี สอง นะคะ พวกโรคเกี่ยวกับปากนกกระจอกต่างๆนี่ ใช่เลย ข้อที่สี่ตอบอะไรคะ จากภาพเกิดจากการขาดวิตามินอะไร จากภาพนี้น่าจะเป็นโรคอะไรคะ โรคเลือดออกตามไรฟัน ซึ่งเป็นการขาดวิตามิน ซี นะคะนักเรียน ข้อที่ห้า จากภาพเกิดจากการขาดแร่ธาตุใด นักเรียนตอบอะไรคะ แคลเซียมหรือว่าเหล็ก คำตอบที่ถูกต้องก็คือแคลเซียมนะคะ หก เฉลยค่ะ จากภาพเกิดจากการขาดแร่ธาตุใด ไอโอดีนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หก ข้อ นักเรียนตอบถูกทุกข้อไหมเอ่ย ถ้ายังผิดอยู่นะ นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาได้นะ หัวข้อต่อมาที่เราจะเรียนกันนะคะ คืออาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัย ในวันนี้ teacher จะเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของอาหารและพลังงานให้กับนักเรียนก่อน แน่นอนว่าในอาหารนั้นมีสารอาหาร ซึ่งสารอาหารก็จัดเป็นสารอาหารที่ให้พลังงาน และสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานใช่ไหมคะ สารอาหารที่ให้พลังงานนั้นก็จะให้ในปริมาณที่แตกต่างกันออกไป พอสารอาหารเหล่านี้แฝงอยู่ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปในแต่ละวัน เราก็จะได้รับพลังงานที่แตกต่างกันออกไป พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ ภาพที่นักเรียนเห็นตรงนี้นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดค่าพลังงานความร้อนจากอาหาร ซึ่งเมื่อเรานำอาหารเข้าไปในเครื่องนี้แล้ว ก็จะสามารถวัดได้ว่าให้พลังงานเท่าใด หน่วยที่ใช้วัดพลังงานในอาหารเราเรียกว่าแคลอรี่ ซึ่ง หนึ่งพัน แคลอรี่จะเท่ากับ หนึ่ง กิโลแคลอรี่ แคลอรี่นะคะสามารถเขียนเป็นตัวย่อแบบนี้นะคะ แคล หรือย่อมาจากแคลอรี่นั่นเอง ส่วนกิโลแคลอรี่นะคะ ก็สามารถเขียนในรูปแบบของ K C A L แบบนี้นะคะ ซึ่งหมายความว่าเป็นกิโลแคลอรี่ ต่อไปนะคะ พลังงานของสารอาหารต่อ หนึ่ง กรัม นักเรียนมาดูนะคะ โปรตีน หนึ่ง กรัม ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ไขมัน หนึ่ง กรัม ให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ นักเรียนจะสังเกตว่าโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตใน หนึ่ง กรัม จะให้พลังงานเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือ สี่ กิโลแคลอรี่ ซึ่งใน หนึ่ง กรัมนั้น สารอาหารประเภทไขมันจะให้พลังงานมากที่สุด ให้ถึง เก้า กิโลแคลอรี่เลย สารอาหารทั้ง สาม ประเภทนี้เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะนักเรียน ส่วนที่เหลือ วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ ไม่ให้พลังงานนะคะ หรือ ศูนย์ กิโลแคลอรี่ เวลานักเรียนมาคิดพลังงานของอาหาร ถ้ามีสารอาหารประเภทวิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ นักเรียนก็ไม่ต้องคิดพลังงานเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาคำนวณพลังงานจากสารอาหารว่าเด็กชายอินทัศน์รับประทานอาหารหนึ่งจานได้รับพลังงานจากสารอาหารเท่าใด ถ้าอาหารมีสารอาหารดังนี้ เขาบอกมาเลยค่ะว่าโปรตีนมีอยู่ สิบห้า กรัม คาร์โบไฮเดรต สิบ กรัม ไขมัน สาม กรัม วิตามิน หนึ่ง กรัม แร่ธาตุ สาม กรัม น้ำ สิบ กรัม ถามว่าถ้าอินทัศน์ได้รับสารอาหารพวกนี้ทั้งหมด อินทัศน์จะได้รับพลังงานจากสารอาหารเท่าใด อันดับแรกนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องรู้ก่อนว่า พลังงานของสารอาหารแต่ละประเภทใน หนึ่ง กรัมนั้นให้พลังงานเท่าไหร่ โปรตีนคาร์โบไฮเดรตจำง่ายๆ เท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือ สี่ กิโลแคลอรี่ มีแค่ไขมันอย่างเดียวเองนะคะ ที่ให้ เก้า กิโลแคลอรี่ นอกนั้นวิตามินแร่ธาตุและน้ำไม่ให้พลังงาน เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ โปรตีน สิบห้า กรัม หนึ่ง กรัม ให้ สี่ กิโลแคลอรี่ ถ้า สิบห้า กรัมจะให้เท่าไหร่ นักเรียนจะเอาไปทำอะไรคะ เอาไปคูณใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น สิบห้า คูณ สี่ เท่ากับ หกสิบ กิโลแคลอรี่ ทีนี้ต่อไปนักเรียนคำนวณคาร์โบไฮเดรตให้ teacher ได้ไหมคะ คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัมเนี่ยให้พลังงานเท่าไหร่คะ หนึ่ง กรัมเห็นไหมคะว่าให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ถ้า สิบ กรัมให้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอา สิบ ไปคูณ สี่ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ ได้ สี่สิบ กิโลแคลอรี่ ถัดมาไขมัน ไขมัน หนึ่ง กรัม ให้ เก้า กิโลแคลอรี่ แล้วถ้าเกิดว่าไขมัน สาม กรัมจะให้เท่าไหร่คะ สาม คูณ เก้า เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ ทีนี้ต่อไป วิตามิน แร่ธาตุ และน้ำ ต้องคิดไหมคะนักเรียน ไม่ต้องนะคะ เพราะเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงาน ใส่ไปเลยค่ะ ศูนย์ กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นถ้าอินทัศน์รับประทานอาหาร หนึ่ง จาน ซึ่งในอาหาร หนึ่ง จานนั้นมีสารอาหารที่เขาให้มาดังนี้ ทานหมดเรียบร้อยแล้ว อินทัศน์จะได้รับพลังงานเท่าใด นักเรียนก็เอา หกสิบ บวกกับ สี่สิบ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ หกสิบ บวก สี่สิบ บวก ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ มาดูตัวอย่างการคำนวณอีกสักหนึ่งข้อนะคะนักเรียน อาหารแต่ละชนิดให้พลังงานเท่าใด ในตารางมีอาหารชนิด A เห็นไหมคะ B และก็ C อาหารชนิด A นั้นมีโปรตีนอยู่ สาม กรัม มีไขมัน หนึ่ง กรัม มีคาร์โบไฮเดรต สี่ กรัม ส่วนอาหารชนิด B มีโปรตีน ห้า กรัม ไขมัน สาม กรัม คาร์โบไฮเดรต สี่ กรัม ส่วนอาหารชนิด C มีโปรตีน สาม กรัม ไขมัน หนึ่ง กรัม แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม อันดับแรกเลยนักเรียนก็ต้องทราบนะคะว่าสารอาหารประเภทใดบ้างที่ให้พลังงาน นั่นก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ใน หนึ่ง กรัมนั้นให้พลังงานเท่าไหร่ ใน หนึ่ง กรัม โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตจะให้ สี่ กิโลแคลอรี่ ส่วนใน หนึ่ง กรัมของไขมันจะให้ เก้า กิโลแคลอรี่ มาคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ ง่ายๆเลยนักเรียน อย่างอาหารชนิด A โปรตีนมีอยู่ สาม กรัม เราทราบว่าใน หนึ่ง กรัมเนี่ยให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ แล้วถ้า สาม กรัมให้พลังงานเท่าใด นักเรียนจะเอาไปทำอะไรคะ เอา สี่ มาคูณใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น สาม คูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง ต่อไปไขมัน หนึ่ง กรัม หนึ่ง กรัมให้พลังงาน เก้า กิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ ไขมัน หนึ่ง กรัมให้ เก้า กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบได้เลยว่า เก้า กิโลแคลอรี่นะ หรือว่าจะเอามาคูณ เก้า แบบนี้ก็ได้ คาร์โบไฮเดรต สี่ กรัม ให้พลังงานเท่าใด คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ให้ สี่ กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นถ้า สี่ กรัมให้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอา สี่ ไปคูณ สี่ เท่ากับ สิบหก จากนั้นเขาถามว่าอาหารแต่ละชนิดให้พลังงานเท่าใด นักเรียนก็ต้องเอาพลังงานที่ได้จากสารอาหารแต่ละอย่างนี้มาบวกกันนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง บวก เก้า บวก สิบหก ก็จะได้ค่าพลังงานของอาหารชนิดแรกเลยนะคะ ก็คือ A ได้เท่าไหร่คะ สิบสอง บวก เก้า บวก สิบหก คำตอบนะคะ คือ สามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่นั่นเองค่ะ อันนี้ teacher เขียนเรียงลำดับวิธีคิดให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปอาหารชนิด B และ C ให้นักเรียนช่วย teacher คิดหน่อยค่ะ teacher ให้เวลานักเรียนคิดนะ ถ้านักเรียนคิดเรียบร้อยแล้ว เรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะคะ อันแรกเลย โปรตีน ห้า กรัม โปรตีน หนึ่ง กรัมให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ถ้า ห้า กรัมให้เท่าใด นักเรียนก็เอาไปคูณ สี่ วิธีเดิมเลยค่ะ ห้า สี่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ไขมัน ไขมันทีนี้ไม่ใช่ หนึ่ง กรัมแล้วนักเรียน เขา เขาบอกว่าในสารอาหารชนิด B นั้นมีไขมันอยู่ สาม กรัม ซึ่งไขมัน หนึ่ง กรัมให้พลังงาน เก้า ถ้า สาม กรัมให้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอา สาม ไปคูณ เก้า ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม ต่อไป คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ให้ สี่ กิโลแคลอรี่ แล้วถ้า สี่ กรัม ให้เท่าใด เหมือนเดิมเลย เอาไปคูณ สี่ เท่ากับ สิบหก เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอาหารชนิด B จะให้พลังงานเท่าใด หกสิบสาม กิโลแคลอรี่ ถูกต้องไหมเอ่ย ต่อไป อาหารชนิด C โปรตีน สาม กรัม ซึ่ง หนึ่ง กรัมให้ สี่ กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้น สาม กรัมให้เท่าไหร่ นักเรียนก็เอาไปคูณ สี่ เท่ากับ สิบสอง นะคะ ถัดมาไขมัน หนึ่ง กรัมให้เท่าไหร่คะ เอาไปคูณ เก้า ได้ เก้า เท่าเดิมเนาะ ส่วนคาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัม ได้เท่าไหร่ คูณ สี่ ก็ได้เท่ากับ สี่ เนาะ เอามาเขียนเรียงให้เป็นระเบียบเรียบ ก็จะได้ดังนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสอง บวก เก้า บวก สี่ ได้เท่าไหร่คะ ตอบ ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นสารอาหารนะคะชนิด A ให้พลังงาน สามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่ สารอาหารชนิด B ให้พลังงาน หกสิบสาม กิโลแคลอรี่ และสารอาหารชนิด C ให้พลังงาน ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ อันนี้เป็นวิธีการคิดนะคะ โดยนำเอาสารอาหารแต่ละชนิดนั้นมาคำนวณ สำหรับวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานของสารอาหารแต่ละประเภทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอาหารประเภทที่ให้พลังงานได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมัน สามารถนำมาคำนวณหาค่าพลังงานของอาหารได้ โดย teacher ได้สอนวิธีการคำนวณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ teacher มีแบบฝึกหัดเรื่องอาหารและพลังงานให้กับนักเรียนได้ลองทำดู จากตารางนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามทั้งหมด สาม ข้อง่ายๆเลย ข้อที่หนึ่ง อาหารแต่ละชนิดให้พลังงานเท่าใด ข้อที่สอง อาหารชนิดใดให้พลังงานมากที่สุด ข้อที่สาม อาหารชนิดใดให้พลังงานน้อยที่สุด ให้นักเรียนนำคำตอบนะคะ ไปตอบใน Google Form ซึ่ง teacher จะแนบไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ